เข้มเลย
มันมีความเค็มแต่ว่า
คือมาใส่น้ำปลาเนี่ย
มันมีน้ำปลา
โอ้ตั้งที่กระตำเป็นเนาะ
ใส่กระปูมันก็เลย
ใส่กระปูดองไหม
ปูดองมันบอก
มันก็เลยหวานแต่ถ้าจริงกระดองใส่น้ำปลาแล้วมันแบบ หวานปกติก็ใส่แต่ปลาแดกแล้วมันจะเลย
ต้มแล้วมันเราถามเอง
น้ำมันกระเทียมเอาไปโค้ยไหม
ไม่ได้ยาก
สีส้มตำสวยจัง
เวลาได้มันย้อนแสงไหม
ไม่สวย
อันนี้คือตั้งแต่
เอ๊ะก็เอาไปน้ำมันน้ำมันนั่งนะแม่
ข้าวเหนียวเย็น
เอาย่าเอามาที่นี่กล้องย่าสวย
มานั่งนี่มา
ข้าวเจ้าเดี๋ยวตักให้มัน ตักเอา แล้วนั่งนะนั่งทั้งนั้นทั้ง
ตัก ก่อนไประหว่างพ่อรอพ่อก็เดี๋ยวมันหิวนาน ฮะ
ดาราเกาหลีนั่งกินกับพี่น้อง
เอาไหม
มืดกินข้าวมั้ย
เดินไปกินข้าวแล้วมืด
พอดีเลยนั่น
เออ
แล้วเมื่อกี้นี้
มืดมา
ดีเลย
แล้วข้าวต้องทิ้งไว้ให้มืด จะได้นึกว่าลุงเสร็จแล้วไงแต่ลุงไม่มาแล้วไม่เสร็จเลย ตัง
มาจ้า เออจ้า
จ้าไปนั่งข้างน้ำมนต์ จ้า
ฮะไหนไม่กินข้าว
กินข้าวเช้า
นั่งข้างน้ำมนต์น่ะ
ไป
จะมากินข้าวเจ้า
ลุงอ่ะลุง
ลุงอาบน้ำ
แม่
ลุงอาบน้
น้องกินจะได้เดินทาง พวกเรากินหลังไม่เป็นไร
ำมันจะไม่เข้ามาแม่ด้วย โอ้โหค่อยรู้ว่าตุ้มโฮมกินอย่างนั้นของไม่ลูก
เอากินด้วยกันกินด้วยกันจะได้ภาพสวย
เออเอ็ม
แม่กินไหม
ปุ๊ไปปุ๊
เต้นผักกินสองคน
กินแล้วกินแล้ว
ยา ชียาชีกินไม่ได้อีก
จะเล่น
เอามือละ
ยายจะกินไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามานั่ง
นั่งไกลหลานนั่งไกลหลาน
ไอ้คนกินได้ไม่เข้ามานั่งเหรอ เอาไปดาวไปไหนวันนี้
เราอยู่แถวนี้แหละ
เหรอ
แม่เห็น
เขาไม่เห็นเสียงแก
เอาเรา
แต่แค่อยู่ที่นี่
เอาอยู่บนโต๊ะ
แซ่บแซ่บ
เนี่ยบางทีค่อย
อันนี้จะปิ้งใช่ไหม
เอาเรือปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไหมลูก
บางที
นะ
ก็ไม่เป็น
ปลากระป๋อง
เอาใส่อะไร
ไปเปิด
เออคนมันก็เป็น
ต้องตำอร่อยไหม ไม่เผ็ด
อย่ามองอย่ามอง
ช้ำอ๋องบ่นั่นนะ
ทำไม่มั่น ไม่ย่ามัน
อ๋อนั่นแม่นยำมัน
ถ้ากระดองมันมันแซ่บหอมๆนี่ก็หอม
อืม
มันหอมน้ำปลาหอม ช่วยใส่สดให้หน่อย
ไม่จะเอาใส่นี่ก็ได้นี่ใส่ขาค่อย
ครับ มันมีขาอยู่
นี่
เสื้อขาน้ำเขา
ขายาว
ใส่
ก็ได้
นี่ใส่กาวไอ้เสือก็ได้
สดด้วย
อืมได้แล้วก็เขามากิน
เรียมกันหาเรียม
มาได้มาได้
เรียมเรียม
ถ้ามันเขามากินยากๆแล้วเขาจะกินเบิดได้
ทั้งมืดเลยสะ
ยายาเอา
ฮะ
บาท
นี้ออก
บางมืดเดี๋ยวมันไปสิเลยล่ะ
เอากระมังออก
จักแล้วไปล้างมือเหรอมา
ล้างมือ
พูดคือกัน
ถึกแตนตรวจ
แต่ตอด
แกนตอด
งาน
โอ้ยแต่รักมันเนาะ
โอ้
มันอีกแล้ว
มืดเนี่ย
งานใหม่
นี่มันห้างบักใหญ่บ่
บ่ลุงกับบ่หมื่นเนาะสองคน
อืม
มันน่ะก็ลุงตัดอยู่นี่ก็แต่ตอดเราบ่
สองอาหลาน
แล้วก็ค่อยก็ตอดมันน่ะก็ดี
<laughs> มือไปเป็นเหตุอะไรนะ
เฮ็ดทำความสะอาดศาลาคือประดามันน่ะตอดส่งแม่
มันแตนเนาะเขาเจ้า
อืม
ไปมันก็เฮ็ดกิมหาห้างแตนเสียล่ะ
<laughs>
มันอยู่หม่องใดห้างแตน
แต่ค่อยว่าถ้าเพื่อเห็นทางแตนบอกค่อยเขายังละไปอันนั้น
ไปจัดการ
จัดการเถอะ ไปซ้ำไม่รู้บ่ไปสกล
อืม
ไม่รู้ จานอาจารย์นะ
ไอแอนใส่แอนอ่ะ
เป็นไงนะ
มันให้ไปซักผ้า ซักกางเกงมันยังลงมากินตำมะฮุงอยู่
มันไหลสดบาบาไม่ไหวมัน
แล้วเที่ยงโอ้เดียว
ถ้ามันไร
มันตาไปมันไหลสด
อืมมันไปซักอันนั้นมันลงเนี่ยลงมา
ต่อค่ะ
กินไข่เบิดสนอมคืน
ได้
เออเห็นลงหกฟองบ่
ครับ
โอ้เพิ่มโปรตีน
ฮะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
แล้วนะ
ซักหน่อยบ่หกหน่อ
ค่ะ
หกหน่วยแล้ว
หมด
ไข่ต้มนะ
นั่ง
เขากินเสร็จแล้วแม่กินหมดแล้วไข่
เออ
ฮะ
เออ
มันไม่ได้เฮิงได้แต่เอ็มมันไม่กินไข่น่ะ
บ่
เออเอาลงมาแม่
เล่นในฟิตเนสนี่แหละเขากิน
เอาลงมายังมีพอกิน เอาลงมาโลดโจลงมา
บักคักไว้กินทั้งที
เราก็กินไปเรื่อย
เออเขากินอย่างนี้แหละ
ปกติมันป้าต้มเทียเซียว10 ฟอง
โอ้โห
อืม
เมื่อคืนก็เอ๊ะ5 ฟอง6 ฟองก็ได้มั้งวะ
เออ
ไม่น่าเชื่อปอกไข่จานทีเดียวเลยหมด
เพิ่มโปรตีน
เขาก็สร้างกล้ามเนื้อนี่มั้ง
เพิ่มโปรตีนแน่นกล้ามเนื้อ
ซื้ออกไก่มากิน
เขาบอกเดี๋ยวนี้กล้ามเนื้อเขาแบบ
เริ่มมีแล้วเนี่ยเริ่มมีแล้วเนี่ย
เริ่มเนื้อ
เริ่ม
เส้นเลือดขึ้นแล้วเนี่ย
แต่ก่อนด้องแดงแต่ก่อนเนี่ย
เนี่ย
เออ
ก็ดีก็แต่ก่อนอ่ะ
เออก็ดี
เป็นหนุ่มแล้วนะดูอ่ะเป็นหนุ่มแล้วนะ
อืม
แต่ก่อนไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีอะไรนะ
อืม
กระด้องกระแด้ง
ความผอม
ท่านก็บอกแต่ก่อนนี้เขาบอกว่าแต่ก่อนนี้ไอ้ ร่างกายเขาน่ะที่เท่ากับป.6 เดี๋ยวนี้ร่างกายเขาอ่ะเท่ากับม.3 แล้ว
ม.6คงจะเป็นหนุ่มใหญ่แล้วล่ะ
มันเสริมมันพัฒนาได้กล้ามเนื้อ
บอกชวนจ่าเอ็มเสาร์ที่จะวิ่งรอบองค์ปู่เนี่ยตอนเย็นน่ะ
จัดไป
ไม่
ออกกำลังกายนะ
วันไหนว่างๆ
เดี๋ยววิ่งมีกล้องตามไม่ได้ไม่ได้
ฮะวิ่งมีกล้องตาม
นะเขาวิ่งกัน
มันก็ต้องมีบ้างนะลูก
จากกล้องตามกับป้าเอนี่ล่ะ
ผมมองค่อย
มันไม่ควรมี
ตาม
ไม่ว่ามี
วันเสาร์ก็ป้าเอนี่แหละวิ่งแบบละมนวิ่งกับป้าก็วิ่งนำเลย
เข้าโรงพยาบาลวันนี้จอ
รอรออยู่ รอเนาะ
เราเอาแบบมาเต้นอาราบิกมานำเต้นพวกเราดีไหมตอนเย็น
เต้นอาราบิกเนาะ
เนาะเต้นอาราบิกเนาะ
เย็นมาก็
แล้วปุ๊บ
คือเป็นตะมวนแท้
กิจกรรม
เออเออ
เออ
อีเลยนะเต้นอาราบิก
ไปกวาอยู่
เต้น
เออ
ใส่เสื้อสีๆกันเนาะ
เปิดเพลงแล้วก็เต้น
เออเอาเสื้อองค์ปู่นี่แหละ
เรื่องผูเต้นอาราบิกอ่ะ
คือเห็นเขาเจ้าลงช็อตนะนะจ้าเต้นอาราบิกเนาะ
โอ้ได้สุขภาพด้วยเนาะ
เออ
ให้ใครมาสอนเนี่ย
วันจันทร์ก็เอาตามสีเลยเราก็ใส่ตามสีเลย
เนี่ยใครสอนก็ให้ยูทูบ
ยูทูบสอนเหรอ
เออยูทูบสอนนั่นแหละยูทูบสอนเอา
จริงนะ
จริงนะเย็นมาก็อาราบิกเนาะมีกิจกรรมอะไรเงี้ย
ใช่
ทุกวัน
เหมือน
เขาเต้นอาราบิก
บ้านสาวฤาษีเขาก็เต้น
อืม
กลุ่มแม่บ้านเขานะ อยู่ที่ศาลา
ไม่กินอ่ะ
พลาเราจ้างเขามาก่อนป้า
กินแล้วเหรอ ข้าวเที่ยงอ่ะ
ฟังแล้วก็มี
ข้าวเที่ยง
เดี๋ยวค่อยกิน
เราจ้างเขามาสักพักหนึ่งเราจำท่าได้
ทำคลิปก่อน
มันได้อยู่ฮะไม่มันได้อยู่
เราขึ้นเองเลย
YouTube อยู่เขาไม่ได้ท้ายาโดดเต้นอาราบิกนะ
อืม ต้อง ต้องผ่า
แม่ก็ใช้มือก็ไม่ได้ใช้ช้อน
ต้องเอาครูมาก่อน นั่นแหละ
ก็นี่แหละหมอประจำอันนี้แหละจำปาดงนี่แหละเขาเป็นผู้พาเต้น
ก็อยู่อนามัยอยู่อันนั้นเขาเจ้าก็เต้นอยู่บ่ใช่เหรอพี่เสือ
อนามัย
พี่ม้าเป็นหัวหน้า
โอ้ยรู้แล้วใครจะพาเต้น
อืม
พี่มาเป็นหัวหน้า
เสือไง
อ
เชื่อ
เป็นอนามัยอ
สม
อสม
สม
พอ
เสือพาเต้น
เออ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 
เย็นมาพาเต้นเลย
เออ
ของผู้ใดล่ะ
ของยาชิ
ของเสือนั่นแหละ
โอ้ตู้
ตู้เสื้อผ้า
เออของยาย
บ่แม่ยังบ่ทันสั่ง
อ้าวยังไม่สั่งเหรอ
ว่าจะ
ยัง
ของใครคะ
พี่แอน
อ้าวพี่แอน
แอนแฟมิลี่
นี่แหละ
เสียเหตุอีก
ของค่อยยังไม่สั่งว่ารอให้เขาไลฟ์สดแล้วมันลดราคาแล้วก็สั่ง
อ้วน
เอ้
แบบนี้
ย
ลูกบอกลูก
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้
เราต้องรอซื้อตอนไลฟ์สดมันจะได้แบบ
เอาแก้วขอความไหมแก้ว ข้อความ
เออของความ
นี่แหละพัสดุนั่นแหละ
เอามา
ก็บอกปีหน้าเดี๋ยวก็หัดขับรถใหญ่
ขับรถใหญ่
ปีหน้า
ปีหน้า
แล้ววันนี้ก็หัดขับได้แล้วเตรียมพาหัดขับให้พ่อพาหัดขับ
อ๋อเนี่ยนะ
กลับมาเลย
โอ้โหจะรีบยังไง
ปีหน้าสะก่อน
ถามพ่อก่อนนะครับ
มาแล้วมั้ย ขับเป็นก็เข้าสกลเองเลยทีนี้
อืม
ไม่ต้องง้อใครแล้ว
ไปเองเลย
ไปเลย
ไปเองเลย
ต้องมีแม่ไปด้วย
แล้วท้าไปทุกที่หมดแล้ว
พาเพื่อนแม่ไม่ต้องไป
ไปกับพี่ก่อน
เดี๋ยวพาแม่ไปพาแม่ไป
นี่ไปเรื่อยครับ
นี่ก็หนีฝนหนีแดดไปทั้งเลยนี่ป่ะ
ภาพฉากตรงไหน
หน้าตาไม่เห็นเพาะ
ทำไมต้องเป็นเห็ดกบ
หน้าตาพี่เห็นอะไรโง่สมองเตะเอาไปดอกบาท
ปลาทูเจ
ผู้ดอกกับดอก คุณน่าเอาไป วันนั้นกาแฟ
เอายานี่เดี๋ยวสะแล้วเรามากินเฮิร์บ
กำลังคุยเรื่องโซเชียล
มามืด
คุยเรื่องโซเชียลกับพี่นวัดอยู่
มืดมา ฮะ
เออเดี๋ยวเรามันไม่ยากเดี๋ยวมันกินปลากระป๋องก็ได้ปลากระป๋องสองป๋อง
หายเหนื่อยก่อนว่า
มัน
ใช่
ทำงานมาไงกินข้าวไม่อร่อยหรอก ก็รู้เนี่ย
มันร้อนด้วย
มันฮ้อนพร้อม
เพราะว่า เขาอยู่กับลุงมาเนี่ยเวลานั่งงานไปอ่ะมากินข้าวเว้ยมึงเป็นตาว่าเขาตั้งให้งานแล้ว มันห่อน มัน
เอาซ้อนลงมา
มันคนนี้จับมัน
เขาเจ้าอยู่นี่เด้อ
ตั้งแต่ทำมันมัน ทำมันมันอ่ะ
แล้วนั่งข้างบ้าน
ก็จะไปขุดเอาแล้วมัน ไปเท่าไหร่มันก็ทำอะไรเลย
เรานั่งนี่ก็ได้อ่ะพอแล้วไป
อะไรคืออะไรผัดหมูใส่เห็ด
ถ้าไม่ทำงานไปอีกนะถ้าจะปิ้งอีกนะเนื้อไปเอ๊ะ แล้วปิ้งเอมี่แล้วเนื้อน่ะเอาไปปิ้ง แล้วปิ้งเนี่ย
ไปเอามันเห็นเมื่อกี้มันเราเอาไปเอามาเพิ่มมัน
ปิ้งเลย
ไฟกันยัง
มันจัดชาบูไหมเนี่ย
มือไปกินข้าว
กินได้ชาบู
ไปกินมาแล้วกับพาแม่
กินแล้วก็ถามอีกแล้วกินแล้ว
อยากบอกเลย เอาลงมา ท้องก่อน
ก็กินเหรอ
ฮะ
ป้าจะคนที่ใจเกิดมันก็เราก็เลือกอะไรนี่
เงียบเงียบเงียบ
แต่งตัวดีแบบเว่าให้แต่งตัวดีแบบจมมันไดวะ มันบ่พอสักอย่างเลยเนาะ
แต่งตัวไปกวดเนี่ย
จานลูก
สักพัก
จานลูก
ยาเปิดเลยเนาะ
มัน
เปิดเลย
น้ำมัน
ไม่ได้กินชาบู
น่ามา พลาดน้ำมัน
ไม่บอกว่า
ไม่บอกก็มี
นั่นคนร้าย
เอามืดมั้ง
มือมา
เลยไปตก
ปลาเขาอะไรสิเบิร์ด
อาแก้ว
ครับปลาเขาเนี่ยเบิร์ดได้โอ้ยแบบมาก
จานมนต์
แต่ละมัน
ยังบ่ได้นั่งอยู่กลางกล่อง
ไม่ต้องห่วง ห้าห่วงคนให้ห่วง
กูนางนี่
ประหยัดน้ำ
กูทายนี่
ประหยัดน้ำจานมันจานไปจานกันเลย
จะแมันเนาะแต่เนาะจะมันอึดอัดเนาะเอาย้ำมา
ไอแอน
เรื่องเนาะกี่เนาะ
ไอแอนมันคือเสือมันใส่คุ้มค่าได้เสือตัวนี้ก็เห็นมันใส่มัน4-5 ปีแล้ว
ไป8 ปีไอ้6 ปีเลยไงมันใส่มัน
สาม
แล้วที่63
ถ้าเสือชี้วันนั้นน่ะ
ใส่คุ้มราคา
มันใส่คุ้มราคามากนะสังเกตไม่เคยซื้อยาตัวอื่นเลย
ของยี่ห้อเนาะ
ไม่ได้
ตัวละ1,800 1,900เนาะ
เขาแม่
ไม่พาไม่พา
คนคนคน
ต้มหวาน
จะได้กลาง
ฝนเจ้าโต๊ะกับแดดทอดเปียงเปียง ไปไปไปจะพ่นก็ได้
กินข้าว ข้าวย่างอยู่บ่แอนเด้อเนี่ยนะข้าวน่ะไปเฮ็ดลุงนี่ย่างอยู่ดม
กำลังนั่งกินจะกินปั๊บ
เมื่อกี้เวลามากินข้าวบันเพิ่มกำลังกิน
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะป้าหุงข้าวนะหุงไว้ให้คนที่อยู่นะป้ากับลุงก็จะไปข้างหน้าไปมาลุงแล้วอยู่ก็ต้องกินกับเขาเนี่ย
ไม่มันอบอุ่นมันอบอุ่น
พ่อกินหรือเปล่าข้าว
มันอบอุ่นไง
นี่นะ
นั่นแหละจานน้ำมนต์ลุง นั่นแหละจานน้ำมนต์
จานมะแตนจานน้ำมนต์
น้ำมนต์ใช้นี้
จานน้ำมนต์มืดอ่ะ
เออใช่
มาฟอง
น้ำปลาเบิดบ่
คนมีน้ำปลาได้
ตำหุ้งน้ำปลาเบิดบ่
น้ำหวานมันบอก
มันเค็ม
มันบ่เค็มนี่แหละครับมันบ่มีความเค็มเลย
มันมีความเค็มเพราะว่า
คือบ่ใส่น้ำปลาเนี่ย
มันมีน้ำปลา
โอ้ตั้งที่กระตำเป็นเนาะ
ใส่กระปูมัน
ใส่กระปูดองไหม
กระปูดองมันบอก
มันก็เลยหวานแต่ถ้าจริงกระดองใส่น้ำปลาแหละมันหอม หวานปกติใส่แต่ปลาแดกนะมันจะอร่อย กินนั้นนะปลาข้างนะกินเลยแล้วก็แซ่บนะ
ใส่เหมือน
กระบะเลโก้
ใส่ใส่อ๋อใส่กระบะ
โอ้ยทหารเขากินได้หมด
เออทหาร
กระป๋องหน่อยได้ที่โฟมเนี่ย
เห็นป่ะ
ได้สามที่ตัวเนี่ยได้สองตัวนี่
มื้อเที่ยงที่อร่อย ดูเสื้อโอ้เสื้อองค์ปู่วันนี้โอ้
เนี่ยเข้านะอยู่ในอันตัวนี้อีกเนี่ย
สวยงาม
ไปไปพอ
พอแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมกินข้าว
กินแล้วคอยพากินแล้วคอยกินแล้วก็มา
เหลือแต่มากินกาแฟที่บางปู่เนาะ
โอ้ย
ถึงแล้วลุงลงแล้ว
เขาจะลงคลิปแล้ว เขาจะลงคลิปจะแชร์แล้ว
เจ้าเราไปใส่ภาษา
เอาไปมาหาแล้วมันบ่เห็นเจ้าเนาะไปเห็น
ลิต้าปูมาเนี่ยตอนไล่เนี่ย
บอก
มาหาอยู่ร้านก็ไม่เห็นมีชีวิตไหนก็ไม่ยากกินเขา
ยานี่ก็ยังถามมาประดาเด้เราไปกินข้าวใช่ไหม
เจ้าของร้านเนาะ
นะตอนเขาย่างมาแล้วแย่งมีมาก
ยังอีตั้งเหิง
ก็เห็นน้องมิวมาแล้วก็เห็นเจ้า
ตั้งเหิงยังยานี่ยังได้มา ทุกค่อยพาเด็กเอ็นฮันเอ็นนี่ถ้ายังเขายังได้พาเด็กมา แต่กี้ว่าป้าตามมาคนที่ปู่มาปู่ตามฉันน่ะ
ปิ้งเนื้อดิจี้เยอะบ่เลือทอด
เกี่ยวดาดดาดดาดไป
เนื้อดาดลุง
ดาดี
ดาดดี
มันกี่เท่าว่ามันน่า
ดาด
จี้เยอะบ่จังวะ
เอาอีกอยู่บ่สิไปเอามาดาดอีกป้าว่ายังอยู่ตู้
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ชาบูชาบู
เจ้า
รอดูคลิปรอดูคลิป
โอ้
โอ้ว่าในเย็นจะไปนำ ชาบูชาบูชาบู
ตีน้อยแล้วยัง
ไป
แน่ปะ
ถ้ามีงานที่ต้องทำอยู่
อยากไปดูท่าแร่
เอาอยากไปดูท่าแร่อีกอันนั้นไป
มิวไปดูคนเดียว
ถ้าไม่ใช่พวกกับที่หยด
โอ้เมื่อวานคนโคตรเยอะ
แอนวันที่12ออกแต่เช้าจะดูหนังตอนที่สกลก่อนรอบแรก
ทวน
ดูหนังก่อนเดินทางมา
ดูหนังรอบเช้าสุดเลยอ่ะ
เอา
ไปแต่ตี 5
ไปได้หมด
ห้างเปิด
ไปได้หมด ดูได้หมด
เออ
11 โมง
ไปดูที่มุก
เพราะมันไปกับเขา
เออไปดูมุก ไปดูใกล้ๆ
ที่มุกก็จบ โรบินสันมุก
ไป นะหามุกหนังมุกทำไม
เออ มีโรงหนังไหม
มีโรบินสัน
เมืองใหญ่นะ
โรบินสันก็ใหญ่อยู่ในมุกดาหารนะเฮ้ย
เอาอะนะ
ใต้คำตะกายเนี่ย
มุกดาหารใหญ่เสือมุกดาหาร
ขอบคุณครับ